ตำนานยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพ และที่มาของท่าเตียน ตำนานรูปปั้นพญายักษ์ ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกว่าวัดอรุณหรือวัดแจ้ง มีอายุมากกว่า 200 ปี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ยักษ์วัดแจ้งเป็นรูปปั้นยักษ์สองตน ที่เฝ้าหน้าซุ้มประตูพระมงกุฎ หน้าพระอุโบสถด้านซ้ายขวาอย่างละตน ตนทางซ้ายมีผิวกายเขียวชื่อทศกัณฐ์ และตนทางขวามีผิวกายสีขาว ชื่อสหัสเดชะ ทั้งสองถือเป็นยักษ์ชั้นสูง ที่มีอิทธิฤทธิ์สูงสุดเป็นที่เคารพนับถือ และเป็นที่หวาดกลัวของเหล่ายักษ์ชั้นต่ำ จึงเชื่อว่าสามารถปกป้องไม่ให้วิญญาณเร่ร่อนเข้ามาภายในวัดได้ ตำนานเล่าลือว่ายักษ์วัดแจ้งทั้งสองตนนี้ มีหน้าที่เฝ้าสิ่งมีค่าต่างๆ ผู้คนจึงมักจะกราบไหว้ขอพรในเรื่องที่เกี่ยวกับความร่ำรวย การค้าขาย หรือการรักษาเงินทองของมีค่า ให้อยู่กับตนไปนานๆ สำหรับยักษ์วัดโพ ซึ่งมักจะถูกพูดถึงคู่กันนั้น ตั้งอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า วัดโพ เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 และยังเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยด้วย ในสมัยก่อน ยักษ์วัดโพมี 8 ตน แต่ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีการเปลี่ยนแปลงวัด และนำเอายักษ์เฝ้าประตูออกไป จึงเหลือยักษ์เพียง 4 ตน คือพญาขอนที่มีผิวกายสีเขียว เป็นน้องชายของทศกัณฐ์ พญาแสงอาทิตย์ที่มีผิวกายสีแดงชาติ เป็นลูกของพญาขอน และเป็นหลานของทศกัณฐ์ มยราบ ที่มีผิวกายสีม่วงอ่อน เป็นหลานของทศกัณฐ์ และสัทธาสูร ที่มีผิวกายสีแดงเสนผสมสีขาว เป็นเพื่อนของทศกัณฐ์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในวรรณคดี คงคุ้นเคยกับชื่อเหล่านี้ไม่น้อย เพราะยักษ์เหล่านี้มีบทบาทอยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์นั่นเอง ซึ่งยักษ์วัดโพทั้ง4ตน มีขนาดเล็กกว่ายักษ์วัดแจ้งมาก ขนาดความสูงประมาณ 150 เซนติเมตรเท่านั้น ทั้งยังถูกตั้งไว้ในตู้กระจก ผู้คนมักจะมากราบไหว้ขอพร เรื่องหน้าที่การงานหรือการสร้างชื่อเสียง สำหรับที่มาของท่าเตียนนั้น ว่ากันว่า ยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพ ที่อยู่วัดตรงข้ามกันนั้นเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองมักข้ามแม่น้ำไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ทว่าวันหนึ่ง ยักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้งทะเลาะกันยกใหญ่ จนถึงขั้นต่อสู้กัน ทำให้พื้นที่และต้นไม้บริเวณนั้นถูกเหยียบย่ำจนกลายเป็นที่ราบโล่งเตียนไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าฝ่ายใดเป็นผู้ชนะ เพราะพระอิศวรทราบเรื่องเสียก่อน เนื่องจากการต่อสู้ของยักษ์ทั้งสอง ทำให้ผู้คนและสัตว์ทั้งหลายเดือดร้อน พระอิศวรจึงได้ลงมายุติการต่อสู้ และลงโทษทั้งสองด้วยการสาปให้กลายเป็นหิน จากนั้นก็สั่งให้ยักษ์วัดโพไปเฝ้าพระอุโบสถของวัดโพ และยักษ์วัดแจ้ง ไปยืนเฝ้าประตูวัดแจ้ง ทั้งสองจึงกลายเป็นยักษ์ประจำวัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และที่ราบซึ่งเกิดจากการต่อสู้ก็ถูกชาวบ้านเรียกว่าท่าเตียน เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ตำนานเมืองลับแล เมืองลี้ลับที่ถูกผีบังตา เมืองลับแลหรืออำเภอลับแล เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นชุมชนโบราณ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นเมืองที่มีความเชื่อลี้ลับหลายอย่าง เช่น เป็นเมืองที่มีแต่เด็กและผู้หญิง เป็นเมืองที่ถูกบดบังจากสายตามนุษย์ หรือเป็นเมืองที่คนพูดปดมดเท็จไม่สามารถอยู่อาศัยได้ บางคนก็เชื่อว่าเป็นเมืองอาถรรพ์ที่ถูกสาปหรือถูกผีบังตาไม่ให้คนนอกเมืองเห็นได้ ที่ซุ้มประตูเมืองลับแล จะมีประติมากรรมแม่ไม้ และรูปปั้นหญิงสาวผู้อุ้มลูกด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ข้างๆมีรูปปั้นชายหนุ่มที่นั่งคอตกถือถุงย่ามที่ว่างเปล่า ซึ่งรูปปั้นทั้งสอง มาจากตำนานของเมืองลับแลที่เล่าขานกันมาช้านานว่า กาลครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มเมืองทุ่งยัง หลงทางในป่าเมืองลับแล เขาเห็นหญิงสาวกลุ่มหนึ่งแอบซ่อนใบไม้ไว้ที่พุ่มไม้ ก่อนจะไปเก็บของป่า ชายหนุ่มจึงได้แอบหยิบมาหนึ่งใบ และรู้ในภายหลังว่า ใบไม้นั้นคือกุญแจเข้าเมืองลับแล ชายหนุ่มสัญญาว่าจะคืนใบไม้ให้ หากหญิงสาวพาเขาเข้าหมู่บ้านไปด้วย หญิงสาวตอบตกลง ทั้งสองจึงเข้าไปในเมืองลับแลด้วยกัน เมืองนี้มีความอุดมสมบูรณ์ และมีแต่ผู้หญิงกับเด็กๆอาศัยอยู่ ทุกคนล้วนต้องรักษากฎห้ามพูดโกหกอย่างเคร่งครัด หากใครทำผิดจะไม่สามารถอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปได้ หลังจากนั้น ชายหนุ่มและหญิงสาวก็ตกหลุมรักกัน และตัดสินใจแต่งงานอยู่กินเป็นสามีภรรยา และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่ง หญิงสาวออกจากบ้านไปเก็บของป่า ส่วนชายหนุ่มคอยดูแลลูกน้อย ระหว่างนั้น ลูกน้อยเกิดหิวนมจึงร้องไห้งอแงหาแม่ ชายหนุ่มก็พยายามปลอบลูก ด้วยการแกล้งบอกว่า แม่กลับมาแล้ว ลูกน้อยจึงหยุดร้องไห้ ทว่า เมื่อหญิงสาวรู้ว่าชายหนุ่มพูดปดผิดกฎเมือง ก็จำเป็นต้องบอกลาเขาด้วยความอาลัย เธอเตรียมย่ามใส่ของที่จำเป็นให้เขา และบอกว่าห้ามดูก่อนจะกลับถึงบ้าน ระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน ชายหนุ่มรู้สึกว่าย่ามที่แบกมานั้นหนักมาก จึงเปิดออกดูและพบว่าทั้งหมดนั้นเป็นขมิ้น เขาจึงเททิ้งเกือบหมด เหลือติดก้นย่ามอยู่เพียงแง่งเดียว แต่เมื่อกลับถึงบ้าน ขมิ้นที่อยู่ในย่ามกลับเปลี่ยนเป็นทองคำ ชายหนุ่มรู้สึกเสียดาย จึงรีบเดินกลับทางเดิม หวังว่าจะได้เจอทองคำที่โยนทิ้งไป ทว่าเขาก็ไม่เจออะไรเลย ทั้งขมิ้น ทองคำ หรือทางเข้าเมืองลับแล ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงความฝัน ณ ปัจจุบัน มีคำอธิบายเกี่ยวกับความเชื่อและความลี้ลับของเมืองลับแลแล้วว่า เหตุผลที่เป็นเมืองซับซ้อนหาทางเข้าไม่ได้ ออกก็ยาก เป็นเพราะเมืองลับแลเป็นอำเภอเล็กๆ เดินทางไม่สะดวก เลี้ยวรถคดเคี้ยว ทำให้คนที่ไม่ชำนาญทางพลัดหลงได้ง่าย ที่บอกว่าเป็นเมืองแม่ม่าย จริงๆแล้วเป็นเพราะชายชาวลับแล มักจะออกไปดูแลสวนทุเรียนบนเขา ปล่อยให้ลูกและภรรยาอยู่บ้าน จึงเห็นเป็นเมืองที่มีแต่ผู้หญิงและเด็กๆ และบางคนก็เชื่อว่าชื่อที่แท้จริงของลับแล มาจากคำว่า ลับแลง ซึ่งเป็นภาษาเหนือแปลว่า ลับไปในยามแลง เพราะเมืองนี้มีเทือกเขามากมายบดบังแสงอาทิตย์ทำให้ท้องฟ้าดูมืดลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน และคำว่าลับแลง เมื่อถูกเรียกบ่อยๆเข้า ก็เพี้ยนจนกลายเป็นลับแล ถ้ำอาถรรพ์จังหวัดระยอง เสียงดนตรีไทยกลางดึก และงูยักษ์เฝ้าถ้ำ ถ้ำอาถรรพ์ที่ว่านี้ ตั้งอยู่ในตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เป็นถ้ำที่อยู่บนเนินเขา ซึ่งมีทั้งซากปรักหักพัง เศษซากกุฏเก่าของพระสงฆ์ที่เคยมาพักอาศัยอยู่ และต้นไม้พันธุ์โบราณอายุกว่า 100 ปีขึ้นอยู่เต็มไปหมด ทำให้โดยรอบดูรกครึ้ม และน่ากลัว ท่ามกลางต้นไม้เหล่านั้นมีกองหินขนาดใหญ่วางซ้อนทับกัน และมีช่องทางเข้าเหมือนปากถ้ำ แต่มีขนาดประมาณ 50 เซนติเมตร และเมื่อเข้าไปข้างในได้เพียง 1 เมตร ก็มีแผ่นหินขนาดใหญ่ปิดทางเข้าไว้หมด หากใช้ไฟส่องดูก็จะเห็นเพียงความมืดมิด และได้รับฉายาว่าถ้ำอาถรรพ์ ชาวบ้านเล่าว่าถ้ำนี้มีมากกว่า 100 ปีแล้ว ในอดีตตัวถ้ำไม่มีสิ่งกีดขวาง ทำให้สามารถเดินเข้าไปได้ง่ายดาย ด้านในมีถ้วยจานชามวางเต็มอยู่ไปหมด ผู้คนมักจะหยิบยืมมาใช้เวลามีงานบุญหรืองานเลี้ยง แต่หลายคนก็ไม่ได้นำกลับมาคืนที่ บางก็ทำแตกเสียหาย นานวันเข้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำก็เกิดความไม่พอใจ ที่ชาวบ้านยืมของไปแล้วไม่รักษาให้ดี หรือไม่ยอมคืน จึงค่อยๆปิดปากถ้ำให้เล็กลง จนคนไม่สามารถเข้าไปได้อีก ทว่าถึงไม่สามารถเข้าไปในถ้ำได้แล้ว ก็ยังมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติจากถ้ำนี้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง เช่น เคยเกิดไฟป่าไหม้ลามไปทั่ว แต่ไฟกลับไม่ลุกลามเข้าไปในถ้ำเลยแม้แต่น้อย ตอนกลางคืนของวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำ มีคนได้ยินเสียงเหมือนวงดนตรีไทยบรรเลงออกมาจากถ้ำ แต่เมื่อมาสำรวจใกล้ๆ ก็ไม่พบอะไรเลย และเสียงดนตรีนั้นก็เงียบลงในทันที ชาวบ้านยังบอกอีกว่า เคยเห็นลูกไฟดวงใหญ่ ลอยอยู่เหนือปากถ้ำพักหนึ่ง แล้วลอยหายเข้าไปในถ้ำ และมีคนพบเห็นงูใหญ่2ตัว เลื้อยเข้าออกถ้ำเป็นประจำ ทำให้มีความเชื่อว่า ถ้ำแห่งนี้มีสมบัติโบราณซ่อนอยู่ โดยมีงูยักษ์2ตัว ทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าสมบัติที่ว่า หากใครลักลอบเอาไป จะถูกงูยักษ์ตามไปลงโทษ เรื่องราวลี้ลับเหล่านี้ ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปใกล้ถ้ำ หรือเก็บของจากบริเวณนั้นอีกเลย ส่วนคนที่เคยเก็บอะไรมา ก็ต้องรีบเอาไปคืน เพราะถูกวิญญาณตามทวงของ นอกจากนี้พวกเขายังเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำช่วยปกป้องคุ้มครองถ้ำและพื้นป่าแห่งนี้ให้อุดมสมบูรณ์ ไม่ให้ถูกรุกรานจากนายทุนทั้งหลาย ศาลเจ้าแม่สามมุก ตำนานความรักอมตะและความลี้ลับ ศาลเจ้าแม่สามมุกตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี มีชื่อเสียงในเรื่องการขอพรหรือบนบานในเรื่องต่างๆ เช่น การค้าขาย ความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะเหล่าชาวประมงที่จะออกหาปลา มักจะมาขอพรจากศาลเจ้าแม่สามมุกเป็นประจำ ที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจก็คือ ห้ามทำร้ายลิงที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น เพราะเชื่อกันว่า พวกมันเป็นบริวารของเจ้าแม่สามมุก คนที่กลั่นแกล้งหรือทำร้ายลิงจะได้รับความโชคร้ายต่างๆนานา เคยมีคนที่ลักพาตัวลิงไปไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร ก็ต้องรีบนำกลับมาคืนที่เดิม และขอขมาเจ้าแม่สามมุกเป็นการใหญ่ คาดว่าคงถูกเจ้าแม่สั่งสอนจนเข็ดหลาบ เจ้าแม่สามมุกมีเรื่องราวความเป็นมาอันน่าเศร้า เรื่องมีอยู่ว่า กำนันบ่ายที่อาศัยอยู่ในตำบลอ่างศิลา มีลูกชายชื่อแสน และมีหญิงสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองปลาสร้อย ชื่อสามมุก ทั้งสองบังเอิญได้เจอกันตอนที่แสนมาเล่นว่าวที่ริมเชิงเขา ส่วนสามมุกก็มานั่งเล่นกับพวกลิง และดูเด็กๆวิ่งเล่นในบริเวณนั้น ว่าวของแสนลอยมาตกตรงหน้าของสามมุก ทำให้หนุ่มสาวได้เจอและรู้จักกัน และพบปะกันเรื่อยมาจนเกิดเป็นความรัก แสนได้สาบานต่อหน้าขุนเขาที่ทั้งคู่พบกันว่า ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร หากใครผิดต่อคำสาบานนี้ จะต้องมากระโดดหน้าผาและให้แหวนหนึ่งวงแก่สามมุก ทว่า เมื่อกำนันบ่ายรู้เรื่องนี้เข้าก็ไม่พอใจมาก เขาอยากให้แสนได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีฐานะมากกว่านี้ จึงขังไม่ให้แสนออกไปไหนเลย จนกระทั่งสามารถสู่ขอหญิงสาวที่พอใจมาให้ลูกชายได้ และกำหนดวันแต่งงานทันที ข่าวการแต่งงานของแสนกระจายไปทั่ว และเข้าหูของสามมุกที่รอคอยคนรักอย่างเป็นกังวล ในวันแต่งงานของแสน สามมุกคืนแหวนผ่านการรดน้ำสัง พอแสนเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นเพียงแผ่นหลังของสามมุกที่วิ่งหนีไป เขาจึงวิ่งตามคนรักไป สามมุกตัดสินใจกระโดดหน้าผาจบชีวิตตัวเอง เมื่อแสนเห็นหญิงคนรักจากไป ตัวเขาก็กระโดดตามไปด้วย งานแต่งงานก็จบลงแสนเศร้า ทำให้ชาวบ้านอดไม่ได้ที่จะสงสารหนุ่มสาว และตำหนิกำนันบ่ายอย่างรุนแรง กำนันบ่ายที่เศร้าเสียใจ จึงได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขาสามมุก และส่วนชายหาดที่ติดกัน เขาก็ให้ชื่อว่า หาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของคนทั้งสองคน จากนั้นมา ชาวบ้านก็ลือกันว่า ยามกลางคืนจะมีคนพบเห็นร่างหญิงสาว ยืนอยู่บนริมผาอย่างเดียวดาย หลายคนเชื่อว่าเป็นสามมุกที่ทำใจไม่ได้ในการสูญเสียคนรัก จึงได้สร้างศาลเจ้า เพื่อให้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ และเรียกว่าศาลเจ้าแม่สามมุกตั้งแต่นั้นมา จวบจนปัจจุบัน สำนักสงฆ์ร้างอาจารย์ส้วน อุทยานหุ่นปั้นฝังวิญญาณ ผสมกระดูกผีตายโหง พระอาจารย์ส้วนเป็นยอดพระเกจิชื่อดังแห่งยุค ที่ได้ทำการปลุกเสกของขลังไว้เป็นจำนวนมาก เดิมที ท่านเคยอยู่ที่วัดท่าลาดใต้ แต่เมื่อผู้คนมาขอของขลังมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านก็ได้ย้ายมาก่อตั้งสำนักสงฆ์ของตนขึ้นมาแทน สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์ส้วน ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพื้นที่ขนาด 12 ไร่ เป็นสถานที่สุดหลอนอันดับ2ของประเทศไทย ที่เต็มไปด้วยหุ่นปั้นจากวรรณคดี และความเชื่อทางศาสนาของไทย จีน และอินเดีย จำนวน 242 ตัว เช่น เจ้าแม่กาลี เทพแปดเซียน เจ้าแม่กวนอิม ยักษ์จากวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณี ยักษ์จากเรื่องนาง12 หรือขุนโจรที่มีชื่อเสียงในอดีต และยังมีหุ่นปั้นอีกจำนวนหนึ่งที่ยังปั้นไม่เสร็จ เมื่อท่านมรณภาพไปในปี 2536 สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ค่อยๆร้างผู้คน ไร้การดูแล จนเถาวัลย์และวัชพืชเติบโตขึ้นมาเกาะเกี่ยวหุ่นปั้น ยิ่งทำให้สถานที่แห่งนี้เกิดความหลอนและวังเวงเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นแหล่งท้าทายความสยองขวัญสำหรับเหล่าคนชื่นชอบเรื่องลี้ลับ หุ่นปั้นในสำนักสงฆ์ถูกปั้นขึ้นอย่างปราณีต ทั้งยังผสมกระดูกของผีตายโหงเข้าไปด้วย จึงทำให้ดูเหมือนกับคนจริง และในตอนที่พระอาจารย์ส้วนอยู่ จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้หุ่นปั้นเหล่านี้ตลอด ชาวบ้านจึงเชื่อว่า หุ่นปั้นเหล่านี้คือสาเหตุของความแปลกประหลาด หรือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในสำนักสงฆ์ ผู้ที่เคยไปเที่ยวชมบอกว่า รู้สึกเหมือนกับว่า ดวงตาของหุ่นมองตามพวกเขาไปตลอด สายตาคล้ายกับว่ามีดวงวิญญาณสิงอยู่ในหุ่นปั้น บางก็ว่า รู้สึกเสียวสันหลังอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อเข้าไปในสำนักสงฆ์ ชาวบ้านบางคนยังบอกอีกว่า เคยเห็นหุ่นปั้นออกมาเดินกันตอนกลางคืน วันดีคืนดี ก็เห็นคนดูแลสำนักสงฆ์คนสุดท้ายที่เสียชีวิตไปแล้ว เดินไปมา นอกจากความวังเวงของสถานที่แล้ว หุ่นปั้นบางตัวก็มีประวัติสุดหลอน เช่น แม่สมบัติ ว่ากันว่าเกิดจากเรื่องจริงของหญิงสาวที่ตายท้องกลม เหมือนแม่นาคพระโขนง หลังจากที่แม่สมบัติตายไป วิญญาณก็ไม่ยอมไปสู่สุคติ แต่กลับไปตามหาสามี และหลอกหลอนผู้คนไปทั่ว จนชาวบ้านทนไม่ไหว จึงนิมนต์ให้พระอาจารย์ส้วนช่วยเหลือ ท่านก็ปราบผีแม่สมบัติได้สำเร็จ ก่อนจะนำเอากระดูกแขนของแม่สมบัติมาปั้นผสมกับวัสดุอื่นเป็นหุ่นปั้น และร่ายคาถาสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้ออกไปอาละวาดอีก สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์ส้วน ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างเป็นเวลากว่า 30 ปี นับตั้งแต่ปี 2536 ถึงปี 2566 เนื่องจากเป็นสถานที่ส่วนบุคคล ที่พระอาจารย์ส้วนได้ใช้ที่ดินส่วนตัวสร้างขึ้น แต่ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงสถานที่ทำให้ดูน่ากลัวน้อยลง แต่งแต้มสีสันให้หุ่นปั้นดูสดใส ทำให้มีผู้คนมาเยี่ยมชมมากขึ้น และยังมีบางส่วนที่มาเพื่อลองของ ว่ามีวิญญาณในหุ่นปั้นจริงหรือไม่